คำศัพท์ที่คนไทยมักชอบพูดกันผิดนะครับ วันนี้ต่อจากคราวที่แล้วที่เป็นตัว A วันนี้หมวดตัว B บ้าง ต้องบอกว่าตัว B เนี่ย ผมคิดว่าคำศัพท์น่าจะไม่ยากเท่ากับตัว A คราวก่อน เพราะเป็นคำที่เราคุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่แล้ว แต่เพื่อความแน่แน่นอนนะฮะ เรามาลองออกเสียงให้มันถูกต้องให้มันเป๊ะตามเจ้าของภาษาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไล่ไปตามลำดับตัวอักษรนะฮะ ผมบอกเลยว่าวันนี้ก็จะมีสี่คำเหมือนกัน ก็จะเป็นจริงๆแล้วสี่คำเนี่ย ก็ง่ายเกือบทุกคำ มียากก็คือคำที่สามกับสี่นิดนึงนะฮะ อ่ะ ลองดู วันนี้นะฮะคำแรกนะฮะ ผมขึ้นมาก่อนเลยนะฮะ นักเรียนลองอ่านดูก่อนเลย คำนี้ครับ คุ้นคุ้นไหมฮะ โอเค อ่านแล้วยังครับ ตามผมนะฮะ คำนี้ออกเสียงว่า bread bread ตัว R เนี่ยครับมีปัญหานิดนึง bread ก็คือขนมปัง ถูกไหมฮะ พยายามออกเสียงตัว R ให้ชัด bread โอเค ขนมปังนะ ต่อไปคำที่สอง มาเลยครับ คุ้นคุ้นไหมฮะ อ่าลองอ่านดูครับ คำนี้นะฮะ อ่านว่า bridge bridge สังเกตเสียงจะมีเสียงจึข้างหลังตัว G E นะฮะ bridge อย่าลืมตัวควบกล้ำตัว R ด้วย bridge นะฮะ อ่าอย่าอย่าอ่านเพี้ยนเป็น bitch นะฮะ จะมีความหมายค่อนข้างหยาบคายเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ อ่า bridge นะฮะสะพานนะฮะสะพานเนี่ยบ้านเราสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยครับเนี่ยคนต้องเรียกให้ถูกต้องนะเผื่อฝรั่งมาถามถึงสะพานก็จะได้ออกเสียงถูกว่าคือคือ bridge นะฮะโอเคคำต่อไปคำที่สามคำนี้นะฮะระวังให้ดี อ่ะขึ้นมาเลยครับ ลองอ่านดู เป็นไงฮะ <coughs> คำนี้นะฮะ ออกเสียงให้ถูกต้องคือ ออกได้สองแบบคือ bouquet กับ bouquet นะฮะ bouquet bouquet ไม่ใช่บูเก้นะฮะ คนไทยจะอ่านบูเก้บูเก้คำนี้แปลว่าช่อดอกไม้ bouquet หรือ bouquet นะครับ ถ้าไปออกเสียงว่าบูเก้มันจะไปคล้ายๆกับคำว่า booger ที่แปลว่าขี้มูกนะฮะ แทนที่จะส่งช่อดอกไม้ไปให้ผู้หญิง ส่งขี้มูกไปแทนโรแมนติกโรแมนติกนะฮะ อืมประมาณนั้นระวังให้ดีนะครับ booger อันนั้นคือขี้มูกนั่นเอง แต่ที่ถูกคือต้องเป็น bouquet หรือ bouquet นะครับ เอาละคำสุดท้ายคำนี้จริงๆแล้วผมคิดว่าน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดี แต่ยังมีคนออกเสียงพูดคำนี้ไม่ถูกอยู่เยอะเหมือนกัน ให้ระวังให้ดี มีโอกาสได้ใช้คำนี้บ่อยๆอ่ะขึ้นมาครับ คุ้นมากเลยใช่ไหมฮะคำนี้ถูกต้องต้องออกเสียงว่ายังไงครับ อ่ะ โอเคคำนี้ออกเสียงว่า busy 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 ไม่ใช่ busy ไม่ใช่ bussy นะฮะ ไม่ bussy บัตเทเลอร์ไม่ใช่นะฮะ busy โอเคคำนี้ที่แปลว่ายุ่งงานเยอะไม่ว่างนะครับ busy I'm busy นะฮะ เอาละฮะ ครบสี่คำแล้ว ก็โอเค มาวันอาทิตย์วันละหน่อยนะฮะ นี่แหละคำที่คนไทยมักจะออกเสียงผิด เจอกันบ่อยๆนะฮะ มีเวลาจะมาทำให้นะครับ โอเค see you next time.